ถูกเตือนเดี๋ยวลืมนะคะ คุณยายประพิษ ปรบมือให้กับคุณยายด้วยหลานส่งเงินมา 1,500 บาท ไปถามดิฉันบอกลูกเดี๋ยวลูกขึ้นไหมบอกขึ้นค่ะ ประกาศให้ยายด้วยนะคะหลานยายประพิษพันธมิตรสาลายาช่วยเหลือประชาชนที่ศูนย์อพยพและทหารที่ปกป้องประเทศไทยแผ่นดินไทย 1,500 บาทค่ะ คุณลิลลี่หลินที่ตลาดน้อยนะคะและคุณเมธาพรฝากมา 3,000 บาทนะคะ 1,000 ให้ ASTV 1,000 ให้ทวงคืนเขาพยุหารและ 1,000 ให้กับศูนย์อพยพกับทหาร อีกคนเนี่ย คือคนเหล่านี้เป็นลูกค้าเซซาบิโอดิฉันงาดำผสมน้ำผึ้งเป็นลูกค้าอาโมเล่บ้างเนี่ยนะคะ คนนี้เป็นลูกค้างาดำแต่เธอเป็นสตรีอาสาสมัครรักษาดินแดนค่ะพี่น้อง ไม่สามารถมาได้เนื่องจากปวดเข่านะคะแต่ก็จะพยายามมาเธอก็บอกว่ารถก็จอดลำบากก็เลยตกลงกันแล้วค่ะว่าคนขับรถดิฉันจะไปรับวันไหนที่เธอจะมาเห็นไหมคะพี่น้องจตุจักรอีกจำนวนหนึ่ง คนไปวิ่งจตุจักรบอกอยากมา กลัวเข้าไม่ได้คนขับรถดิฉันพร้อมนะคะพันธมิตรที่เป็นแท็กซี่ก็พร้อมเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ คนนี้ชื่อคุณมยุรีศรีสำอาง มอบให้กับ ยามเฝ้าแผ่นดิน 1,000 บาททวงคืนเขาพยุหาร 3,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเอาไปหยอดข้างหลังนะคะ 7,500 บาทรวม ทีนี้มาถึงประเด็นที่อยากจะคุยแบบเบาๆอะไรบ้าง ดิฉันขอเริ่มจากเรื่องของคุณวีระมันหนักเนาะราตรีวีระวันนี้ ปาเข้าไป เกือบ2 เดือนละ ที่ถูกคุมขังอยู่ในคุก ที่ถือว่าโหดนะคะ แต่สองคนเท่าที่เราเจอเนี่ยจิตใจเข้มแข็งมาก ดิฉันเองวันก่อนมาพูดบนเวทีอะบอกคนร้องไห้ทั้งประเทศวันนี้จะไม่ให้ท่านร้อง แต่ ดิฉันนั่งฟังเพื่อนดิฉันคนหนึ่งคือการุณใสงามซึ่งไปเป็นทีมที่ปรึกษาทนายให้กับราตรีวีระนะคะ มาพูดถึงแม่ของคุณวีระ เล่าเรื่อง วันที่ถูกตัดสินจำคุก8 ปีคุณวีระทำอะไร คุณวีระให้ขอน้ำมาหนึ่งกะละมัง แล้วก็ ให้แม่เนี่ย เอาเท้า ล้างนะคะโดยคุณวีระล้างเท้าให้แม่ แล้วก็ให้แม่เนี่ยนะคะเอาน้ำอันนั้นเนี่ย ลูบใส่หัวคุณวีระ พร้อมกับขอโทษแม่ ที่ไม่สามารถอยู่ดูแลแม่ได้ แม่ไม่มีน้ำตาแม้แต่หยดเดียวค่ะ แต่แม่บอกลูกว่า ขอบคุณที่ลูกทำเพื่อประเทศชาติค่ะพี่น้องเอ้ยปรบมือให้กับครอบครัวนี้ดังๆไปถึงคุก ไม่อยากจะเรียกชื่อเลยคุกเปรตก็แล้วกันเอานะคะแต่คนจิตใจสูงส่งไปอยู่ที่คุกเปรตค่ะพี่น้องเขาต้องอยู่รอดปลอดภัยกลับมาประเทศไทยในวันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวันใดก็ตามค่ะพี่น้อง สำหรับน้องราตรี ดิฉันเคยพูดบนเวทีนี้แต่ไม่ได้เล่าละเอียดนัก ก็เอาเป็นว่าดิฉันเห็นเธอตั้งแต่ตัวเล็กๆเธอไม่เคยมาบอกดิฉันว่า หนูรู้จักกับพี่ไม่เคยนะคะ รู้วันหนึ่งก็เมื่อราตรีติดคุกแล้ว หลานของราตรีมาบอกดิฉัน บอกว่า น้าเนี่ยอีเนี่ยโดน จับ เราก็รู้ประวัติคุณราตรีว่าอยู่กับกลุ่มจิ๊บอยู่กับกลุ่มคุณนฤมล นะคะรู้แค่นั้น เพียงแต่สงสัยนามสกุลเพราะว่าไม่เจอนานนะคะไปเจอก็ตอนเธอเล็กๆอยู่เนี่ย วันนี้ดิฉันขออนุญาตบอกพี่น้องว่า แม่คุณราตรีอยู่ ICU ค่ะ ให้กำลังใจแม่เธอและตัวเธอด้วยค่ะพี่น้อง ครอบครัวเธอทุกคน ครอบครัวเธอไม่ประสงค์จะให้เปิดเผยว่าเธอเป็นใครอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่เอาเป็นว่าเป็นครอบครัวที่มีอันจะกินสูงคนหนึ่งก็แล้วกันค่ะ แต่ปฏิบัติธรรม แต่เสียสละเพื่อชาติ เราไม่ยกย่องคนเหล่านี้ก็ไม่รู้จะยกย่องใคร นี่เรื่องแรกที่ขอสดุดีเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องร้องไห้พี่น้องดิฉันนะปกติก็ร้องวันก่อนก็ร้องนะคะคิดถึงตัว ที่กอดกันวันที่8กรกฎาคมวันที่เขายอมรับขึ้นทะเบียนมรดกโลก8กรกฎาคม51ตอนนี้ไม่ร้องค่ะสำหรับน้องทั้งสองคน จะเข้มแข็งเพราะน้องเข้มแข็งกว่าเราค่ะพี่น้องนะคะ หากรัฐบาลนี้ นับ 17 วันของการชุมนุมภาคนี้ของเรายังไม่นับรวมที่เครือข่ายประชาชนคนไทยหัวใจรักชาติซึ่งเข้ามาตั้งก่อนเรานะคะ รวมทั้งทางกองทัพธรรมและสันติอโศกที่ใช้ชื่อซึ่งดิฉันชอบมาก Neo Protest นะคะก็คือ ใช้วิถีชีวิต สอน บอกให้รู้ว่า เขาอยู่กันอย่างไร เขาประท้วงอย่างสงบอย่างไรนะคะเราก็ไปเรียนรู้พวกเราก็ไปเรียนรู้ดิฉันเองก็ไปกิน น้ำข้าวสาลี ใส่น้ำมะพร้าวใครไปดื่มมาบ้างแล้วคะ อร่อยมากนะแอด อร่อยจริงๆนะคะ แล้วก็สุขภาพดีด้วยล้างพิษไปในตัวเป็นน้ำข้าวสาลีถ้วยเล็กนิดเดียวในห้างขาย80 บาท แต่ที่นี่ฟรีค่ะ แต่มีเฉพาะเช้านะคะ บ่ายๆหมดแล้วนะคะอดใคร มาสายอดนะคะเย็นเย็นก็จะเหลือเพียง น้ำคลอโรฟิลอื่นที่มีให้กินนะคะ เพราะฉะนั้น เราเอาแค่17 วันตรงนี้ นั้น จัดฉากไว้เป็น4 ตอน ตอนที่1ดิฉันขอ ใช้ชื่ออย่างนี้ค่ะ เปิดม่านสถานมาร์ค <laughs> เรามาดูว่าเปิดม่านยังไงถึงสถานมาร์กนะคะ ไอ้ประกาศว่าจะชุมนุมวันที่25 มกราคมเนี่ย เขาประกาศมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ประกาศมาตั้งแต่เดือนธันวา เนื่องจากตอนแรก แกนนำพันธมิตรประกาศว่าจะชุมนุมวันที่11 ธันวาคม แล้วก็ด้วยความเหมาะสมประการทั้งปวง เอาละเลื่อนมา25นะ เขาเปิดสภา21เราชุมนุม25ก็ประกาศเปิดเผยเป็นทางการมา น้อยแน่ ก่อนชุมนุมวันเดียว สารพัดระเบิดอาวุธปืนใช่ไหมคะจับได้แถวแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย นีโอโพเทสก็ตั้งมาตั้งหลายวันละไม่มีเนาะ มันจะมีระเบิดกระสุนทั้งหลายแหล่นี่สารพัดเลย อีตอนที่พันธมิตรจะมาชุมนุม หวังจะสยบพันธมิตรพร้อมกับปล่อยข่าวบอกว่า อย่างมากพันธมิตรมาไม่ถึง500คนนะคะ ดิฉันก็พูดกับอาจารย์ปานเทพ บอกอาจารย์สงสัยว่า คงจะ 1,500 เนาะ ใช่ไหมคะเราก็คิดน้อยไว้ก่อน แต่ปากก็ไม่ได้บอก 1,500 หรอกว้ยมาเยอะอยู่หรอกนะใจนี่มัน 1,500 ค่ะ เพราะโอ้โหเจอระเบิดขนาดนั้นใช่ไหมรู้อยู่หรอกว่าพันธมิตรไม่กลัวตายแต่บางคนนะโทรมาบอกติ๊กติ๊ก พี่ยังไม่ไปนะมันระเบิดมันจะเล่นกันจริงเหรอเนี่ยก็มีนะคะ สุดท้ายวันที่25เป็นยังไงคะ ระเบิดเรียกแขกให้พันธมิตรยาวไปถึงพระรูปนู้นนะคะ ผ่านไป1 วัน1 ครั้งเพราะฉะนั้น มวลมหาประชาชนที่มาเต็มๆพร้อมกับเปิดโปง ก็ทำให้ น้องมาร์คของหลายๆคน หนาวสถานจบลงแบบนอนไม่หลับกินไม่ได้ นี่เป็นฉากแรกเล่าแบบย่อๆท่านไปวาดภาพต่อกันเองท่านสามารถพูดกันได้แล้วนะคะ สอง แอนแอนแอน ฉีกหน้ากากนายกออกซฟอร์ด ออกซฟอร์ด ออกซฟอร์ดออกซฟอร์ดอะไรก็ช่างเถอะเนาะ ทำไมถึงบอกว่าฉีกหน้ากากนายก ท่านจำภาพอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะอุ้ยดิฉันยังไม่เคยทำอ่ะนั่นเป็นอาจารย์มาก่อนนะคะอาจารย์วิทยาลัยเกษตรกรรมกาฬสินธุ์ก่อนที่จะเข้าป่าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย สารภาพเลยค่ะ ไม่เคยใช้แผนที่ห่วยห่วยสัวสัวแบบนั้นในการสอนนักศึกษาเลย นักศึกษาของดิฉันเป็นนักศึกษาระดับปวส ปวช และปริญญาตรี ไม่เคยค่ะ ไม่เคยใช้แผนที่แบบนั้น ทำไมถึงบอกว่า แผนที่ดิฉันเรียนด้านปฐพีศาสตร์ค่ะซอยทราย เป็นพวกที่ต้องไปเรียนรู้เรื่อง remote sensing ไอ้ remote sensing นี่คืออะไรพี่น้อง ก็คือ เอา remote sensing เนี่ยไปตั้งอยู่เนี่ยนะคะมันจะรู้ว่าดินตรงนี้เนี่ย มีน้ำมันประมาณเท่าไหร่ มีแร่อะไรบ้างอยู่ในใต้ดินดิฉันเรียนด้านนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแผนที่เป็น ต้อง ขุดดินดูชั้นดินเป็นดูแร่ของ ดินเป็นนะคะแต่ไม่เคยใช้แผนที่แบบนั้นปรากฏว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็เล่น ด้นกลอนสด ที่ ดิฉันเข้าใจว่า จะเป็นสิริโชคนั่นแหละ ชงให้พี่น้องนะคะ ก็เลยกลายเป็นฉีกหน้ากาก นายกออกซฟอร์ดไปโดยปริยายค่ะ เพราะ แม้แต่สุทธิชัยหยุ่น ซึ่งพยายามเข้าข้างรัฐบาลในเวลานี้นะคะในเวลานี้ดิฉันย้ำในอดีตอาจจะเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่ดีวันนี้ก็อาจจะยังเป็นนักหนังสือพิมพ์ที่ดี แต่ คุณก็ได้พิสูจน์บางสิ่งที่คุณทำในเครือคุณกับ พันธมิตรแล้วว่าเป็นอย่างไรจุดยืน ปรากฏว่าคุณสุทธิชัยหยุ่น เขียนในบล็อกตัวเองเลยค่ะ วิธีการนำเสนอ สอบตก <laughs> วิธีเนื้อหาต้องสอบซ่อมค่ะพี่น้อง มันก็ตกทั้งคู่ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะฉากที่สอง กำลังจะขึ้นฉากที่สามบอกหมดเวลาแล้วขออีก2 นาทีพอ ฉากที่สาม กอด MOU ซูเอียฮุนเซน แต่ฮุนเซนมันไม่ซูเอียด้วยนี่สิเนาะ มันก็เลยกลายเป็นเปิดโปงมาร์กหนักขึ้น เอาแต่หัวข้อไปก็แล้วกันเพราะมันหมดเวลาแล้ว ข้อที่ฉากที่สี่ ฉากที่สามกอด MOU ซูเอียฮุนเซนฉากที่สี่ มาร์คลำเคนร้องโบกมือลา เพราะ พันธมิตร ขอให้พิจารณาตนเองรับผิดชอบด้วยการลาออกจากตำแหน่งค่ะพี่น้อง ฉากสุดท้ายผู้กล้าคว้าประชาชัยค่ะสวัสดีค่ะ